อยากให้ทุกคนในที่นี้ช่วยผมร้องได้ไหมครับ ใครช่วยผมร้องนี่ผมขอให้รวยมากๆเลยครับผม เพลงที่ผมจะร้องเป็นเพลงสากลครับ
ครับ
เป็นเพลงสากล C คอร์ด C ไหมนะ C C G อันนี้เสียงกูเพี้ยนหรือเปียโนเพี้ยน Happy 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 birthday you okay Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ทุกคนช่วยกันขนของขวัญมาให้หน่อยครับ Day to you Happy birthday Happy birthday อีกรอบแล้วกันของขวัญยังมาไม่ถึงของขวัญยังมาไม่ถึงช่วยอย่าอย่าตกกันใจเย็นๆครับทุกคนได้จับครับแต่ตัวกันก็ได้เหมือนกวดน้ำครับผม เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to one two three let's go Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกคนในฮอลล์นี้ครับขออนุญาตเป็นตัวแทน Like เอฟ เอ็ม ขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนๆวงเพลงอวยพรแพทครับว่า
ตัวนั้นไปตัวนั้น
ขอให้แพทมีความสุขมากๆและมีงานจ้างเยอะๆครับ
นี่คือไม่ไม่ส่วนตัวเลยนะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้
เกี่ยวฮะ
อยากให้เขามีงานจ้างเยอะๆเฉยๆ
ครับ ครับ ดีครับ
เขาให้เราแค่นี้เองอะ
ฮะ
ให้ลูกโป่งลูกเดียวเอง
โอเคครับเปิดของขวัญเลยครับผม Happy birthday to you.
แล้วยังไงอะคะ โอ๊ย คืออยากถือทุกอย่างเราลองไปด้วยอย่างนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะทีมเคลียร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งแอบกินนะคะ เก็บไว้ให้ด้วยนะคะ
ไหนใครบอกพี่แพทกินคลีนเอากลับไป